มะเหมี่ยวอย่าไปเลยนะ
โอ๊ย ปล่อยฉันนะ
มะเหมี่ยว เขาดูไม่น่าไว้ใจเลยนะ ถ้าแกออกบ้านไปวันนี้ แกต้องเสียใจทีหลังแน่นอน
พี่แน็ก บอยเขาไม่เคยโกหกหนู แต่ทำไมพวกพี่ไม่เชื่ออะไรหนูเลยอะ
ไม่ใช่ไม่เชื่อ แต่เธอจำไม่ได้หรอ ผู้ชายคนนั้นน่ะ เอาเงินในบัญชีของเธอไปหมดเลยนะมะเหมี่ยว จะไปไว้ใจเขาได้ยังไงอ่ะ
หุบปากนะ ไม่มีใครเคยบอกหรอ ว่าเรื่องภายในครอบครัวคนอื่นอะอย่ามายุ่ง เป็นแค่แฟนของพี่ชายฉันอะเธอไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นนะ
มะเหมี่ยว นี่แกจะขึ้นเสียงกับพี่เมยแบบนี้ได้ยังไง ที่ผ่านมาเมยเขาไม่เคยถือสาแกเลยนะ ที่แกทำตัวไร้สาระไม่รู้จักโตสักทีแบบเนี้ย
ก็ที่ฉันเป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะพี่ไหมฉันเป็นน้องสาวแท้ๆของพี่โตมากับพี่อะ แต่พี่กลับให้ความสำคัญกับอีผู้หญิงคนนี้แค่คนเดียว มีแต่บอยเท่านั้นแหละ ที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความรักอะ
นี่เขาไปทำอะไรให้แก แกถึงเชื่อเขาแบบเนี้ย
วันเกิดของฉันทุกปี พี่ไม่ให้อะไรฉันเลยให้แค่เงิน แต่เวลาฉันป่วย บอยเขาคอยดูแลฉันต้มข้าวต้มให้ฉันทาน มีแค่เขาอะที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนฉันอยู่บ้าน
ไหนใจเย็นนะ
ฉันอุตส่าห์เลี้ยงดูปูเสือแกมาอย่างดีตั้งแต่เด็กๆแค่ข้าวต้มจานเดียว มันสามารถหลอกแกได้แบบนี้เลยเหรอ
แต่ฉันรักเธอมากจริงๆเลยนะมะเหมี่ยวฉันไม่โกหกเธอหรอก
จบนะ
มะเหมี่ยว
มะเหมี่ยว
โอ๊ยไปจะไป
ไปเลยครับ
ไปกันเถอะค่ะ
ไปครับ
มะเหมี่ยว
ไหวไหมเนี่ย ไปพักผ่อนไหม มะเหมี่ยวกลับบ้านแล้วเหรอ
ยังมีหน้ากลับมาอีกเหรอ
พี่แน็ก
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพี่ ฉันไม่มีน้องสาวแบบแก ตอนนั้นฉันบอกให้แกไปเลิกกับไอ้นั่นซะ ไม่ยอมฟัง แต่ตอนนี้เป็นแบบนี้ แล้วจะยังไง
พี่แน็ก ตอนนี้ฉันรู้แล้วนะ ฉันรู้ว่าฉันผิดอ่ะ พี่จะให้ ฉันพาลูกออกไปเดินอายคนอื่นทั่วเมืองแบบนี้หรอ
แน็ก เด็กร้องไห้ใหญ่แล้วอ่ะ ให้มะเหมี่ยวพาหลานเข้าบ้านเถอะนะ มะเหมี่ยว เข้าบ้านก่อนสิ พี่แน็กเขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละเขาเป็นคนปากร้ายแต่ใจดีนะรู้หรือเปล่าห้องของมะเหมี่ยวอ่ะพี่แน็กเขาทำความสะอาดตลอดเลยนะ
พี่แน็กลองชิมอาหารฝีมือที่มะเหมี่ยวทำดูนะ พี่เหนื่อยมาทั้งวันแล้วอะ ไม่เป็นไรค่ะ แผลเล็กนิดเดียวเอง รีบกินข้าวเถอะ
แกก็ดูแลลูกแกให้ดีก็พอ ส่วนเรื่องอื่นน่ะ แกไม่ต้องมายุ่ง
ฉันจะเอาไปให้เอง พี่แน็กนม เดี๋ยวหนูนวดให้นะ พี่แน็ก แล้ว พวกเอกสารเกี่ยวกับบ้านเราอยู่ไหนหรอ
แกจะทำทำไม
ก็พี่จะไม่ให้หลานของพี่เข้าทะเบียนบ้านเลยหรือไงเรา
ไปนอนแล้วปะ
ค่ะ ฝันดีนะ ไม่ต้องห่วงนะคะที่รัก ถ้ามะเหมี่ยวได้โฉนดบ้านนี้เมื่อไหร่อ่ะมะเหมี่ยวจะเอาบ้านนี้ไปขาย แล้วเราไปซื้อบ้านใหม่อยู่กันค่ะ ลูกเราจะได้มีหน้ามีตา ไม่ต้องคอยอายคนอื่นว่าอยู่แค่ ห้องเช่าเล็กๆอะค่ะ ค่ะที่รัก
มะเหมี่ยว นี่เธอหลอกแน็กมาตลอดเลยเหรอ นี่คงเป็นเหตุผลที่เธอกลับมาบ้านใช่ไหม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ ที่นี่มันเป็นบ้านพี่ชายฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้ไหม
เธอทำแบบนี้ เธอไม่คิดว่าแน็กเขาจะเสียใจบ้างเลยเหรอ
แล้วตอนที่เขาห้ามฉัน ไม่ให้ฉันคบกับบอยอะ เขาไม่คิดว่าเขาจะทำให้ฉันเสียใจบ้างเหรอ เนี่ยแหละก็คือเหตุผล ที่ฉันต้องทำแบบนี้ไง
เธอรู้อะไรไหมมะเหมี่ยว ตอนนี้แน็กเขากำลังป่วย ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิมนะ ถ้าเธอเอาบ้านไปจำนองอ่ะแน็กเขาจะเป็นยังไงเธอคิดบ้างหรือเปล่า
จำนองอะไรเหรอ ใครจะเอาอะไรไปจำนอง
นะคะมะเหมี่ยวเขา
พี่เมยคะ เมื่อไหร่พี่จะเลิกอคติกับมะเหมี่ยวสักทีคะ มะเหมี่ยวรู้นะคะ ว่ามะเหมี่ยวทำผิดพลาดไปบ้าง แต่ตอนเนี้ยมะเหมี่ยวก็แค่อยากจะมีความสุขกับพวกพี่สองคนนะ
เมยครับ ตอนนี้มะเหมี่ยวน้องสาวผมเขาก็เปลี่ยนไปมากแล้วอะ ที่เขากลับมาครั้งเนี้ย เขาก็คงต้องการจะมาแก้ตัว เขาดูแลในทุกอย่างทำกับข้าวเอานมมาให้ก่อนนอนเขานวดให้แน็กด้วยนะเมย
แน็กที่เมยจะบอกอะ
พี่เมยคะ ก่อนหน้านี้ พี่เมยจะด่าจะว่าอะไรมะเหมี่ยวก็ได้นะ แต่ตอนนี้พี่แน็กเขาป่วยอยู่นะคะ พี่เลิกเอาเรื่องเครียดมาใส่หัวเขาสักทีได้ไหม มะเหมี่ยวรู้นะ ว่ามะเหมี่ยวเคยทำผิดพลาดมาหลายอย่างอะ แต่พี่เมยจะไม่ให้มะเหมี่ยวแก้ตัวเลยเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะมะเหมี่ยว มะเหมี่ยวอย่าคิดมากนะ พี่เมยเขาไม่ได้หมายความแบบนั้นหรอก ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะเอาใบโฉนดมาให้มะเหมี่ยว โอเคนะ
ค่ะพี่แน็ก
ไปพักผ่อนได้แล้วไป ไปครับ
แน็ก
มาแล้ว
นี่มันอะไรเนี่ย แกรู้ไหม ว่านี่มันคือโฉนดปลอมอ่ะ
ต้องเป็นฝีมือเมยแน่ๆเลย ฉันจะกลับไปเอาเรื่องมันให้ถึงที่สุด
แกจะไปเอาเรื่องใครเหรอ แกอยากเคลียร์ให้มันรู้เรื่องใช่ไหม ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะยอมหลอกลวงครอบครัว เพื่อไอ้ผู้ชายคนนี้
นายคะ คุณจะเอาโฉนดที่ดินเนี่ย ไปให้มะเหมี่ยวจริงๆหรอ แต่เมื่อกี้ ไม่ได้ยินมะเหมี่ยวคุยโทรศัพท์นะคะ คุยกับบอยนั่นแหละค่ะ เขาบอกว่า จะเอาบ้านเราไปขายไปซื้อบ้านใหม่อยู่ด้วยกันอะ
จริงเหรอเมย สันดานคนเรานี่มันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆ
ไม่ว่า เราใจเย็นๆก่อนนะคะ หรือ เราให้ มะเหมี่ยวเขามีโอกาสแก้ตัวอีกสักรอบดีไหม
ไม่ใช่แค่โฉนดที่ดินนะที่หนูจะให้บอยอะ แต่ถ้าหนูได้รับมรดกเมื่อไหร่ หนูก็จะแบ่งให้เขาครึ่งหนึ่ง เพราะเราสองคนเปรียบเสมือนเป็นคนคนเดียวกัน ไม่ว่าใครหน้าไหนก็อย่าหวังจะมาแยกเรา
แกอย่าหวังเลย ไม่ใช่แค่โฉนดที่ดินนะ ทรัพย์สินมรดกทุกอย่าง แกจะไม่มีวันได้ไป เพราะฉันจะเก็บไว้ให้เมยคนเดียว
ฮะ นี่หมายความว่าไงเนี่ยพี่แน็กให้ผู้หญิงคนนี้หมดเลยเหรอ
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพี่ ฉันไม่ใช่พี่ชายแก และฉันก็ไม่เคยยอมรับแกเป็นคนในครอบครัวเลย
อย่ามาชี้หน้าบอยนะ
แกก็เหมือนกันมะเหมี่ยว วันนี้ มันทำให้ฉันได้รู้ ว่าแกเลือกไอ้นี่มากกว่าครอบครัว งั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แกกับฉัน ตัดขาดความสัมพันธ์ในฐานะพี่น้องไปได้เลย ฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับแกอีก แล้วแกก็อย่าติดต่อฉันมาอีกแล้วกัน
มะเหมี่ยว ตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะ เธอได้รับความรักมามากมาย แน็กเขาเป็นห่วงเธอแค่ไหนอ่ะแต่เธอไม่เคยเห็นคุณค่าเลย งั้นเธอก็รู้ไว้เลยนะ ว่าความรักอ่ะ มันก็หมดลงได้เหมือนกัน ใครช่วยเธอไม่ได้แล้วมะเหมี่ยว
ไปกันเถอะครับเมย
เออ ไปเลย ไปก็ไปสิ มีอะไรให้ฉันต้องง้อนักหนา ฉันยังมีบอยอยู่ทั้งคน ชีวิตเนี้ยฉันไม่ต้องการอะไรแล้วนอกจากบอย บอยคะ ไปกันเถอะค่ะ
แกอย่ามาแตะเนื้อต้องตัวฉัน สมบัติอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง ทีนี้แกก็ไม่มีค่าอะไรสำหรับฉันแล้วแหละ ฉันไปละ
ไอ้บอย มึงจะไปไหน ไอ้เลวกูอุตส่าห์ทิ้งครอบครัวกูมาอยู่กับมึงอะมึงทำแบบนี้ได้ไงวะ
ไป ที่ผ่านมา ก็ถือว่ามึงซวยไปแล้วกันนะ
Action Project.